สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องโบหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะน้องโบหองก็จะพาพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ไป โรงสีข้าวนะคะโรงสีข้าวใหญ่ๆนะคะ ก็คือยังไม่เคยเห็นใครไปถ่ายโรงสีข้าวให้พี่ๆทุกท่านได้ดูกันเลยเนาะในวันนี้น้องโบหองก็ จะพาพี่ๆ FC ทุกท่านไปที่โรงสีข้าวนะคะ ไปถ่ายดูเนาะก็คือว่าน้องจะไปขนข้าวมาพอดีนะคะ เพราะว่า พ่อเอาข้าวไปสีที่โรงสีข้าวนานแล้วนะคะโรงสีข้าวแบบอันเด็กที่น้องเคยถ่ายที่บ้านเนาะก็คือแบบมันถ่ายไม่ใช่ คือมันสีไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้าวเปียกข้าวอะไรอย่างนี้เนาะก็คืออยากจะแบบกินข้าวสวยๆหน่อยนะคะ ก็เลยแบบ เอาไปที่โรงสีข้าวใหญ่นะคะ ก็ข้าวมันอาจจะขาวหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะก็ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ จะพาไปชมดูนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะสีข้าวอยู่หรือว่าหยุดแล้ว อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ก็ต้องรอไป พร้อมๆกันนะคะ โอเคไปกับพ่อนะคะ เยอะบัญชีเขาอะ บัญชีเขาอะใช่ป่ะ ขาหันบัญชีเขาอะ ขาหันบัญชีเขาบัญชี
เชี่ยวไตมันเชี่ยว
อ๋ออันนี้บัญชีอ่ะ
อ๋อแต่เดี๋ยวอันนี้ยังไป
อ๋อ
ไตเชี่ยว
อันนี้ก็คือโรงสีข้าวนะคะเขาถ่ายอินเนอร์
อะไร
<laughs> นี่โรงสีข้าวนะคะ แต่ว่าอันนี้เขายังไม่สีนะคะ อันที่เขาสีก็มีอีกที่หนึ่งนะคะ มันจะมีสองที่เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใหญ่มาก นี่เป็นข้าวที่เราเอามาสีนะคะ ก็จะขนใส่ อะไรไป ขนใส่สามล้ออะไรต่างๆนะคะ เอากลับบ้านเนาะ นี่ก็เป็นตาชั่งนะคะ ตาชั่งที่แบบชั่งข้าวนะคะ นี่ก็แกบ เมื่อกี้น่าจะสีอยู่นะคะ หยุดไปเห็นว่าอีกที่หนึ่งยังสีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดู อีกที่หนึ่งนะคะ อุ๊ย ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นข้าว ที่เรามาสีนะคะ ได้กี่กระสอบก็ยังไม่รู้ น่าจะได้5กระสอบนะคะ เอามา10กระสอบนะคะ เอามา10กระสอบก็ได้แค่5กระสอบนี้นะคะ เดี๋ยวก็ขนใส่รถแล้วก็ กลับบ้าน ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องก็ออกมาข้างนอกนะคะ ระหว่างที่พ่อกำลังขนข้าวกับพี่เขาช่วยกันขนขึ้นรถนะคะ ตอนนี้ก็ น้องบัวหองจะพาไปดู ที่เขาสีข้าวอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าข้างหน้านี้มันเขาจะมีแบบเขามาขนแกบนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาไปดูเนาะ ไปถามเขาดูหน่อยนะคะ ก็ประมาณ น่าจะเอาไปทำเหล้านะคะ ปกติก็ถ้าเขามาเอาแกบเก๋ๆเนาะก็จะเอาไปทำเหล้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ นี่เนาะบรรยากาศ ที่นี่ก็ จะประมาณนี้นะคะโรงสีข้าวตรงนี้ก็จะเป็นแกบทั้งนั้นเลยนะคะ แกบเยอะมาก นี่เขาก็จะมาแบบขนฟางนะคะ น่าจะเอาเอ้ยขนฟางไม่ใช่ แกบเกนะคะ แกบที่มันหยาบๆนะคะ นี่ จะขนแกบไปไหนเดี๋ยวเราไปถามพี่ๆเขานะ ไปคนแกบมาเนี่ย เปิดเอาแกบมาไหนอะ ไปเอาแกบมาไหน โหติดเตะบอเสียวกันเนี่ยเยอะว่ะไพ่เลย <laughs> อ๋อเปิดเอามือซะ ฮะ อ๋อเผาดินขออ๋อไปเผาดินขออะไรประมาณนี้นะคะ เปิดแฮปติแน่ดินขอนะ ฮะ วันห้า อ๋อ คือเอาไปเผาดินขอนะคะ บางคนก็คือเอาไปทำเหล้า อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เขาจะเอาไปเผาดินขอนะคะ ใจดีนะ <laughs> เพื่อนเพื่อนนะคะ โอ้นนยุ่มยุ่ม หันถึงมอดหน่อยนี่เนี่ย ใจเนี่ยหันปอขับปองแถวน้องออโนเส้นทางที่เรามาก็มาทางนี้นะคะพี่ทุกคนนี่ ก็กำลังแบบ ตักแกบนะคะ ไปเผาดินขอ สงสัยวันสองวันก็ต้อง ก็ต้องไปอันนั้นแล้วนะคะ ไปถ่ายที่เขาทำดินขอที่ หลังมุงหลังคานะคะ ที่แบบเป็นโบราณนะคะ ที่เป็นแผ่นๆเนาะ เป็นขอวันห้า <laughs> ใช่ <laughs> เครื่องปั้นดินเผาคล้ายๆแบบว่าเป็นดินขอที่เขามุงหลังคานะคะ ที่เขาจะไปเผาอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็กำลังสีข้าวอยู่ข้างในนะคะ แกบมันออกมา ทางนี้เนาะมันจะมีแบบสองดังนะคะ โอ้ย นี่นะคะ เดี๋ยวเราลงไป ดูพ่อไปกับพ่อเลยเดี๋ยวไม่กล้าเข้าไปนะคะ เพราะว่ามาครั้งแรก ก็อาจจะไม่ใช่นะคะ ตอนเด็กๆก็เคยมาแต่ว่านานแล้วน้องไม่เคย น้องไม่ได้มานานแล้วนะคะ ก็จะพาไปดู อันนี้นะคะ ก็ลงสีอีกที่หนึ่งนะคะ เมื่อกี้เขาหยุดอยู่นะคะ นี่ก็ กำลังสีข้าวนะคะ โอ้โห ก็สีข้าวนะคะ ก็จะมีเป็นเจ้าๆนะคะ แบบรับ อะไรอย่างเงี้ย รับจ้างสีข้าวนะคะ แบบรายย่อยอะไรต่างๆนะคะ ขอถ่ายนิดเลยยากอ่ะคุณเมย์ยากอ่ะยากเนี่ย <laughs> นี่นะคะก็ จะประมาณนี้นะคะ โอ้อันนี้ก็คือข้าวนะคะพี่ๆทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบแกบนะคะ แกบลำข้าวนะคะ ว้าว ก็จะเป็นแบบลงสีข้าวประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เขาก็จะแบบขนข้าวขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็ ลงมาประมาณนี้นะคะ ข้าวก็จะออกมา ตรงนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ข้าวเชียงตุงนะคะโรงสี ข้าวใหญ่นะคะ ก็ตอนนี้ก็น้องก็พาเข้าไปดูแล้วนะคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้น้องก็จะออกไปแล้วนะคะ เพราะว่า เข้ามานานแล้วเหมือนกันคันแล้วด้วยนะคะ แล้วก็คือแบบฟางเอาฟางไม่ใช่ กายเดี๋ยวเขาเรียกว่าไงนะ ที่มันเป็นแบบฝุ่นฝุ่นขึ้นมามันคันมากนะคะ ทางเชียงตุงก็จะเรียกว่ากายเนาะ กายเข้าอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้ แสบหูแสบตาหมดแล้ว นี่นะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ ฟางไม่ใช่คือแบบแกบเยอะมากนะคะนี่ นะคะ เราก็ขนลงมาแล้วกระสอบนึงนะคะ ก็ข้าวที่เราไปสีที่โรงสีข้าวนะคะโรงสีข้าวใหญ่เนาะ
ไปชี้สามหน่อยยังได้กิน
ก็จะประมาณนี้นะคะ คือมันเปียกฝนเปียกน้ำเปียกคน อย่างที่ข้าวที่น้องเขาได้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่นะคะ อย่างที่แบบน้องทำนาเนาะน้ำมาท่วมนะคะ ก็เลยลำแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ คือถ้าเราสีแบบลงสีข้าวอันเล็กๆของเราเนี่ย มันจะไม่ขาวเท่านี้นะคะ ก็เลย ไปสีที่อื่นมานะคะ ไม่งั้นก็ได้กินแค่ข้าวดำๆนะคะ นี่ข้าวเดา ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ข้าวก็อย่างที่น้องถ่ายให้ดูเนาะ เพราะว่ามันเป็นข้าวเปียกนะคะ ก็เลยแบบต้องไป สีที่โรงสีข้าวใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะ ไล่ประมาณนี้นะคะ <laughs> ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ จะลาพี่ๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ